อันนี้เป็นห้องนอนห้องที่หนึ่งท่านผู้ชมอ่าทีนี้ถัดมาเป็นห้องนอนห้องที่สองห้องนอนนี้จะมีห้องน้ำในตัวท่านผู้ชมเออขนาดห้องนอนห้าเมตรคูณห้าเมตรครับผมนี่นะอ่าแล้วก็ในส่วนของห้องน้ำ หนึ่งจุดเก้า คูณ หนึ่งจุดสาม เมตรเออสังเกตดูด้านบนมีการติดตั้งแอร์แล้วนะครับเรียบร้อยแล้วก็มีพัดลมดูดอากาศนะครับอ่าตรงนี้อ่าในช่วงอากาศหนาวท่านผู้ชมอ่ะเราเปิดพัดลมนี่นะ มีพัดลมให้ด้วยนะครับแล้วก็ด้านข้างจะมีไฟดาวไลท์ ทั้งหมดสี่ดวง ก็พามาชมในส่วนของบ้านสวนนะสำหรับคุณลูกค้าเนาะที่ต้องการบ้านสวนเนี่ยก็มีโทรมาหาผมเนี่ยหลายท่านเลยเออวันนี้ได้เเดินทางมาที่เมืองลำพูนนะท่านผู้ชมนะแล้วก็บ้านติดกับถนนสองเลนท่านผู้ชมเดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมชมในส่วนของบ้านนะ เนี่ยนะ บ้านอยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็ ด้านหน้าเนี่ยเป็นถนนสองเลน เอ่อถนนเส้นนี้ท่านผู้ชมไปที่อำเภอแม่ทานะแล้วก็ป่าซางได้นะส่วนฝั่งนี้เข้าเมืองอ่าไปคลังเซเว่นท่านผู้ชมแล้วก็ไปเครือสหพัฒน์นะครับเส้นนี้นะแล้วก็ในส่วนของบ้านความกว้างนะครับหน้าบ้านอยู่ที่สามสิบเมตรท่านผู้ชมเอ่อในส่วนของความสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่สามร้อยสิบแปดเมตรครับผมนี่นะอายุบ้านเพียงแค่เจ็ดปีเท่านั้นเองอ่าสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่กำลังมองหาบ้านสวนเนี่ยโหเรียนเชิญเลยนะครับ แล้วก็ เอ่อในส่วนของ บ้านนะครับด้านหลังเนี่ยจะมีสระน้ำขนาดใหญ่ท่านผู้ชมสังเกตดูมีบริเวณรั้วรอบขอบชิดนะครับในส่วนของความลึกเนี่ยอยู่ที่เก้าสิบเมตรท่านผู้ชมนี่นะอ่า สำหรับรั้วเนี่ยท่านผู้ชมลองดูดิดูแล้วแข็งแรงมากๆเลยอ่าทีนี้เรามาชมในส่วนของประตูอยู่ที่ห้าเมตรนะครับท่านผู้ชมนะ อ่าในส่วนของ เอ่อด้านหน้าอ่าผมหลังหันหลังเข้าบ้านนะด้านหน้าคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะที่เห็นเนี่ยจะเป็นวิวภูเขาทั้งหมดเลยเมื่อกี้นี้ผมโดรนขึ้นบินเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมน่าจะเห็นในส่วนภาพมุมสูงนะยอมรับว่าวิวสวยงามมากๆเลยนี่นะ โอเคทีนี้พอเดินเข้ามาภายในบ้านตรงนี้จะเป็นในส่วนของที่โล่งๆนะส่วนฝั่งนี้อ่ะจะมีมะม่วงอยู่ด้านหน้านะท่านผู้ชมนะ นี่ในส่วนของเอ่อท้ายแปลงเนี่ยเจ้าของเขาเลี้ยงไก่เป็นไก่ชนนะท่านผู้ชมเอ่อตรงนี้อ่ะที่เห็นเนี่ยจะเป็นที่จอดรถนะฝั่งนี้จอดได้นะแล้วก็ฝั่งนี้ก็จอดได้นะครับนี่นะจอดรถได้สองฝั่งเลย นี่ ตรงนี้เนี่ยนะนี่ โอ้กว้างๆเออในส่วนของ เนื้อที่ใช้สอยนะครับผมนับตั้งแต่ตรงที่จอดรถนะครับมานี่เลยนะเนื้อที่ใช้สอยของบ้านหลังนี้อยู่ที่สามร้อยสี่สิบสองตารางเมตรท่านผู้ชมอายุบ้านเพียงแค่เจ็ดปีนะ เนี่ยนะถือว่ายังใหม่อยู่เลย ก็หิ้วกระเป๋าอยู่ได้เลยครับท่านผู้ชมแล้วก็มีการติดตั้งแอร์แล้วนะครับเรียบร้อยนะ แล้วก็ในส่วนของบ้านภายในประกอบไปด้วยสองห้องนอนสองห้องน้ำนะครับแล้วหนึ่งห้องครัวด้านหลังท่านผู้ชม มาเราเข้าไปชมในส่วนของบ้านกัน เออสังเกตดูด้านบนเป็นฝ้าฉาบเรียบแล้วก็มีไฟซาลาเปานะครับด้านบนนะ ส่วนประตู เป็นประตูบานสไลด์นะครับแล้วก็ติดตั้งเหล็กดัดมุ้งลวดแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับ มา นี่สวยๆอีกหลังยินดีนำเสนอนะครับในส่วนของด้านหน้าแจ้งแล้วนะครับความกว้างอยู่ที่สามสิบเมตรนะครับท่านผู้ชม นี่โอเคเรา ขึ้นไปชมในส่วนของภายในบ้านกันเออกระเบื้อง สังเกตดูนะครับพอเดินขึ้นมาเนี่ยกระเบื้องจะเป็นกระเบื้องเอ่อสามสิบคูณสามสิบนะครับท่านผู้ชมนี่ด้านหน้านะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของระเบียงหน้าบ้านนะ แขกไปแขกมาตรงนี้ก็จะมองเห็นนะครับในส่วนของเพื่อนบ้านนี่นะเออด้านหน้าเนี่ยยอมรับว่าสวยงามมากๆเลยเป็นวิวภูเขาท่านผู้ชมนี่นะ มาทีนี้เรามาชมในส่วนของภายในบ้าน เออกระเบื้องเจ้าของเลือกใช้กระเบื้องสี่สิบคูณสี่สิบท่านผู้ชมเออด้านหน้าเนี่ยจะเป็นห้องโถงเนี่ยนะ ติดตั้งแอร์แล้วนะครับเรียบร้อยนะแล้วก็ในส่วนด้านบนจะเป็นฝ้าหลุมนี่นะด้านบนเนี่ยนะ อ่าแล้วก็ในส่วนของห้องนอนสองห้อง เออขนาดของห้องนอนห้าเมตรคูณห้าเมตรท่านผู้ชมนี่ เนี่ยนะ มีการติดตั้งผ้าม่านแล้วเรียบร้อยด้านบนเป็นฝ้าฉาบเรียบพร้อมไฟซาลาเปานะครับ นี่นะแล้วก็มีพัดลมดูดอากาศหนึ่งตัวด้านนู้นนะ นี่แล้วก็ตรงนี้มีพัดลมอีกหนึ่งตัวนี่นะ อันนี้เป็นห้องนอนห้องที่หนึ่งท่านผู้ชมอ่าทีนี้ถัดมาเป็นห้องนอนห้องที่สองห้องนอนนี้จะมีห้องน้ำในตัวท่านผู้ชมเออขนาดห้องนอนห้าเมตรคูณห้าเมตรครับผมนี่นะ อ่าแล้วก็ในส่วนของห้องน้ำ หนึ่งจุดเก้าคูณหนึ่งจุดสาม เมตรเออสังเกตดูด้านบนมีการติดตั้งแอร์แล้วนะครับเรียบร้อยแล้วก็มีพัดลมดูดอากาศนะครับอ่าตรงนี้อ่าในช่วงอากาศหนาวท่านผู้ชมอ่ะเราเปิดพัดลมนี่นะ มีพัดลมให้ด้วยนะครับแล้วก็ด้านข้างจะมีไฟดาวไลท์ ทั้งหมดสี่ดวงท่านผู้ชมนี่นะ เออบ้านยังถือว่าใหม่อยู่เลยนะอายุเพียงแค่เจ็ดปีเท่านั้นเองอ่าแล้วก็ในส่วนของห้องน้ำตามที่ผมแจ้งเนาะ หนึ่งจุดเก้าคูณหนึ่งจุดสาม เมตรครับผมนี่นะ แล้วก็ในส่วนของฝั่งนี้มีอ่างล้างหน้าแล้วก็ กระจกนะครับตรงนี้เป็นชักโครกท่านผู้ชมนี่นะ ก็จะประมาณนี้นะ นี่อันนี้เป็นในส่วนของห้องนอนแล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะห้องนี้ เออในส่วนของห้องน้ำด้านนอกอ่ะขนาดเท่ากันเลย หนึ่งจุดเก้าคูณหนึ่งจุดสาม เมตรท่านผู้ชมนี่กระจกอยู่ตรงนี้นะแล้วก็อ่างล้างหน้าแล้วก็ชักโครกนะครับติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วนะท่านผู้ชมเรียบร้อยนะครับนี่ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะ อ่าถ้ากับเอ่อบ้านหลังนี้ประกอบไปด้วยสองห้องนอน หนึ่งห้องโถงแล้วก็สองห้องน้ำอ่ะทีนี้ถัดมาด้านหลัง ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องเก็บของท่านผู้ชม ส่วนประตูด้านนี้เราเราเปิดเนี่ยลงไปก็จะเป็นในส่วนของเอ่อที่จอดรถนะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นในส่วนของห้องเก็บของนี่นะ นี่ก็จะประมาณนี้ อาจจะไว้เก็บเสื้อผ้าก็ได้นะ ตรงนี้เนี่ยนะ นี่แล้วก็ถัดมาเออเรามาชมห้องครัว ห้องครัวอย่างใหญ่อะท่านผู้ชมเนี่ยดูดิ โอ้โหสุดยอดเลย สวยครับ มีพัดลมดูดดูดอากาศด้วยนี่นะ ดูดควันนะ ในส่วนของห้องครัวที่เห็นจะเป็นเคาน์เตอร์นะ นี่นะ เป็นเคาน์เตอร์ครัวแล้วก็มีซิงค์ล้างจานสองหลุมฝั่งนี้นะ แล้วก็ตรงนี้มีเตาแก๊สสองหัว นี่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเอาไว้ดูดพวกกลิ่นพวกอาหารเนี่ยนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะ อันนี้เป็นในส่วนของห้องครัวแล้วก็ห้องรับประทานอาหารนะครับ เออสีปูนเนี่ยจะออกเป็นสีล้อมนะครับ แล้วก็ติดตั้งบล็อกแก้วแล้วก็มีพัดลมนะครับ นี่นะ อ่ะก็สวยๆนะ นี่เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปชมในส่วนของพื้นที่ด้านหลังนะ ยอมรับว่าเนื้อที่เยอะมากเลย เออเนื้อที่ทั้งหมดหนึ่งไร่กับสองร้อยหกสิบสี่ตารางวาท่านผู้ชม เออเจ้าของทรัพย์เปิดราคาไว้ที่สามล้านสามนะนี่นะ อายุบ้านเจ็ดปีเนี่ยนะ แล้วก็อยู่ในพื้นที่เมือง โอเค เราไปชมในส่วนของอ่าท้ายแปลงอ่าตรงนี้ก็จะมีห้องครัวด้านนอกอีกนะเนี่ยนะ จะมีเคาน์เตอร์ครัวแล้วก็มีอ่างล้างจานตรงนี้ด้วยนะ นี่ก็ถือว่าสะดวกนะเท่ากับมีห้องครัวด้านในท่านผู้ชมนี่นะ แล้วก็ด้านนอกนี่นะ นี่ตรงนี้ก็เป็นเอ่อพื้นที่ซักล้างท่านผู้ชม นี่นะยอมรับว่าเนื้อที่เยอะมากนะเนี่ยดูปึ๊บนี่เนี่ยที่จอดรถตรงนี้อย่างกว้างเลยเนี่ยนะ นี่โอเคนะเดี๋ยวนี้เราเข้าไปชมในส่วนของด้านหลัง เออตามที่ผมแจ้งนะเจอเจ้าของทรัพย์เนี่ยเขาเลี้ยงไก่ชนนะท่านผู้ชมนะนี่นะนี่ด้านหลังเนี่ยจะมีไก่แล้วก็มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะนี่นะรูปแปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าท่านผู้ชม ด้านหน้ากว้างสามสิบเมตร ความลึกเนี่ยอยู่ที่เก้าสิบเมตรนะครับ เนี่ยตรงนี้จะเป็นไก่ชนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ทั้งนั้นเลยนะนี่นะปึ๊บเนี่ยดูเนี่ยไก่ชนไก่ชนอ่าแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ จะเป็นระบบน้ำเครื่องปั๊มน้ำและเครื่องกรองน้ำนะครับ ตรงนี้นะอ่ะแล้วเราเดินเข้าไปด้านหลัง มีสระน้ำขนาดใหญ่หนึ่งสระท่านผู้ชม ปิดไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวไก่มันออก เดี๋ยวไก่มันออกผมก็ตามจับไม่ทันละครับงานนี้ เนี่ยนะเนี่ยยอมรับว่าเนื้อที่เยอะมากท่านผู้ชมหนึ่งไร่กับสองร้อยหกสิบสี่ตารางวา อยู่ในเขตพื้นที่เมืองด้วยนะ แล้วก็ราคาตามที่แจ้งเนาะสามล้านสามแสนท่านผู้ชม ตรงนี้น่าจะเป็นลูกเจี๊ยบนะ ตรงเนี้ย ผมได้ยินเสียงลูกเจี๊ยบนะ เนี่ยตรงนี้นะ เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะ แล้วก็น่าจะมีโรงฟักนะ เนี่ยตรงนี้นะ อันนี้ผมไม่ได้เข้าไปดูนะท่านผู้ชมนะ เอ่อผมจะเดินมาด้านหลังให้ท่านผู้ชมมาชมในส่วนของสระน้ำ เออขนาดสระสิบสี่คูณยี่สิบเอ็ดเมตรท่านผู้ชม จากฝั่งนู้นนะมานี่นะสิบสี่เมตร ฝั่งนี้ยี่สิบเอ็ดเมตรท่านผู้ชมเนี่ยนะสระน้ำขนาดใหญ่ ปลาเยอะมากมีบริเวณรั้วรอบขอบชิดชัดเจนท่านผู้ชม รูปแปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เมื่อกี้นี้เจ้าของเอาโฉนดมาให้ผมดูละ เนี่ยยอมรับว่าเนื้อที่เยอะมากเลยเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นรั้ว รั้วยาวมานี่เลยนะปึ๊บมีแนวเขตอยู่นะท่านผู้ชมนะ นี่ผมเดินรอบสระเลย เออด้านหลังเนี่ย น่าจะเป็นสวนมะม่วงนะอันนี้เพื่อนบ้านกำลังตัดหญ้านะแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นวิวภูเขานะครับนี่นะ เนี่ยมีแนวรั้วอยู่ เนี่ยสระน้ำอย่างใหญ่เลย เดี๋ยวผมจะเดินอ้อมไปฝั่งนู้นนะ อ่าสำหรับท่านผู้ชมที่มีความสนใจนะครับเรียนเชิญนะ เบอร์โทรเบอร์เดิมศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด หก หก สาม สี่ท่านผู้ชมส่วนการชมทรัพย์ท่านผู้ชมแจ้งล่วงหน้าวันถึงสองวันนะเออผมแจ้งท่านผู้ชมเนี่ยเกือบทุกคลิปเลย อย่างบางท่านเดินทางมา เออคือไม่ได้โทรแจ้งอ่ะอยู่ดีๆก็ เออโทรมาต้องการเออชมทรัพย์ชิ้นนี้อ่าขอพิกัดอย่างเงี้ยบางทีผมออกมาถ่ายทำคลิปท่านผู้ชม พวกข้อมูลต่างๆเนี่ยผมไม่ได้ติดมาด้วยไงผมถึงแจ้งท่านผู้ชมว่าเวลา เออชมทรัพย์เนี่ยแจ้งล่วงหน้าวันถึงสองวันอย่างบางท่านเนี่ย แจ้งสามวันห้าวันเลยนะผมถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยเพราะอย่างน้อยเนี่ยบางทีเจ้าของทรัพย์เนี่ยเขามีธุระท่านผู้ชมก็น่าจะให้โอกาสเจ้าของทรัพย์ด้วยนะครับ เออถ้าท่านเออขอพิกัดทันทีเนี่ย ไม่สามารถจะให้ท่านได้นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นแนวรั้วเรานะฝั่งนี้นะ เนี่ยตรงเนี้ยเป็นที่ว่างเปล่านะ เนี่ยนะเป็นของเพื่อนบ้านนะเนี่ยมีต้นไม้ใหญ่ ด้านหน้าก็วิวภูเขาเห็นไหม ปึ๊บ ตรงนี้น่าจะเป็นต้นมะขามเทศนะ เนี่ยต้นมะขามเทศ เนี่ยตรงนี้เป็นส้มโอนะเนี่ยอยู่ในเขตพื้นที่เรานะ เนี่ยนะส้มโอนะ เนี่ยนี่เป็นสระน้ำ สิบสี่คูณยี่สิบเอ็ดเมตรท่านผู้ชมนี่นะ ปลาเยอะมากเลย เจ้าของบอกว่าบางทีเขาก็มานั่งตกปลานะครับเนี่ยนะบ่อนี้นะ นี่ก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะ อ่าเดี๋ยวผมเดินไปในส่วนของพื้นที่หน้าบ้านนะ แล้วก็ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชม ชมในส่วนของหน้าบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนจะปิดคลิปนะ เดี๋ยวปิดให้เขาก่อน นี่ เดี๋ยวไก่ออก เจ้าของเขาแจ้งผมว่าเขา ทำฟาร์มไก่เนี่ยท่านผู้ชม ทำฟาร์มไก่ชนเนี่ย น่าจะประมาณสิบปีแล้วนะ เห็นเขาบอกเขาก็เบื่อเบื่อเหมือนกันนะ เขาก็เลย เอออยากจะขาย อยากจะขายบ้านหลังนี้ อ่าแล้วจากนั้นเสร็จก็ อาจจะไปเปลี่ยน เปลี่ยนทำอาชีพอื่นอาจจะไปทำอาหารอย่างเงี้ยเพราะว่าเจ้าของเขาก็มีฝีมือในการทำอาหารนะส่วนตรงนี้เป็นหลังบ้านท่านผู้ชมเนี่ยนะ ตรงนี้เป็นหลังบ้าน แล้วตรงนี้จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะ ส่วนด้านในน่าจะเป็นโรงฟัก เนี่ยตรงนี้ก็พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะ เนี่ยตรงนี้น่าจะเป็นโรงฟักนะ เนี่ยตรงนี้ยาวไปเลยเนี่ยนะ ปึ๊บ เออการเดินทาง ไปเครือสหพัฒน์นะครับ น่าจะประมาณเออเจ็ดแปดนาทีอ่ะ ไม่ไกลนะถือว่าสะดวกสบายมากเลย แล้วก็ในส่วนของคลังเซเว่นก็น่าจะประมาณห้านาทีนะครับนี่นะ เดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมชมอีกครั้งหนึ่งก่อนปิดคลิปนะ เรามาชมบ้านอีกครั้งหนึ่งนะ นี่ตรงนี้ มีการติดตั้งแอร์นี่เป็นคอมแอร์นะ ด้านนี้ ส่วนด้านหน้าผมแจ้งแล้วนะท่านผู้ชมนะ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะ ความกว้างย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสามสิบเมตรนะส่วนความลึกเนี่ยอยู่ที่เก้าสิบเมตรนะมีบริเวณรั้วรอบขอบชิดชัดเจนนะครับ นี่นะประมาณนี้นะ ที่จอดรถสองฝั่งเลย เออ หลังคาเป็น ซี แพ็ค นะครับท่านผู้ชมไม่ใช่กระเบื้องรอนคู่นะ ก็ถือว่าแข็งแรงทนทานมากเลยก็ใช้กันยาวๆถึงชั่วลูกชั่วหลานเลย เนี่ยนะ สวยๆอีกหลังยินดีนำเสนอโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปชมภาพมุมสูงเพื่อประกอบการตัดสินใจครับผมสวัสดีครับ ไปไหนขาว ไปไหน เมื่อกี้มามันเห่าเนี่ย แต่ตอนนี้มันก็น่าจะชินผมแล้วแหละ